ที่วัดป่าวิเวก อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร นายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมิราชบพิตร โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ปลัดจังหวัด นายกเหล่ากาชาด หัวหน้าส่วนราชการ และกะพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดมุกดาหาร ร่วมในพิธีปลูกพระศรีมหาโพธิทศมิราชบพิตร เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งก็ถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่ได้รับการยกย่องระดับโลก โดยนอกจากการปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้ว ยังมีการชมวิดีทัศน์ ธรรมะนาวาวัง ธรรมะพระราชทาน เนื่องในวันวิสาขบูชา อันเป็นธรรมที่มีแก่น ถือคุณพุทธ และกะคุณธรรมนะคะ และกะคุณพระสงฆ์ให้เป็นสรณะทางใจ ใช้ธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ตั้งมั่นอยู่บนธรรมะ เหนืออารมณ์ความรู้สึกที่เป็นทุกข์ กะเฮ็ดให้ชีวิตได้อยู่อย่างสงบ และกะมีสตินั่นเองค่ะ โดยจังหวัดมุกดาหารได้รับพระราชทานพระศรีมหาโพธิทศมิราชบพิตร จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ พระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์ เพื่อเชิญไปปลูกในพื้นที่ 77 จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศ และกะพระราชทานนามว่าพระศรีมหาโพธิทศมิราชบพิตรนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ